เด็กๆคะตะกี้นะคะ ในคลิปแรกของคุณครูนั้นเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์เลยนะคะ มันผิดพลาดทางเทคนิค เพราะฉะนั้นเด็กๆคะถ้างั้นวันนี้คุณครูต้องขอตัวเด็กๆไปก่อนแล้วนะคะ อ้าวถ้าจบแค่ไหนเด็กๆก็เรียนรู้แค่นั้นไปก่อนนะคะ ลูกเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน แต่ว่ามีพี่จุกกับพี่แกละเนี่ยมานั่งรออยู่แล้ว ที่จะทักทายกับเด็กๆนะคะ คุณครูต้องขออภัยด้วยนะคะลูก ในคลิปวิดีโอที่มันยังไม่สมบูรณ์ แต่ว่าเราก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนค่ะ อ้าว 1 2 3 4 5 จับปูม้ามาได้1ตัว 6 7 8 9 10 ปูมันหนีบฉันเลยส่ายหัว ฉันกลัว ฉันกลัว ปูหนีบฉันที่หัวแม่มือ เด็กๆคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ สวัสดีจ้า อย่าลืมมาเล่นกับเรานะเด็กๆ เปิดเทอมโรงเรียนเปิดเมื่อไหร่มานะเด็กๆนะ บ๊ายบาย